วันนี้เราจะทำขนมใส่ไส้กันนะคะ ส่วนของแป้งก็จะมีแป้งข้าวเหนียว น้ำใบเตย ส่วนของไส้ก็จะมีมะพร้าวทึนทึกนะคะ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าว ใบเตย อันนี้เป็นส่วนของกะทินะคะ ราดหน้านะคะ ก็จะมีกะทิ แป้งข้าวเจ้า เกลือ น้ำตาลทราย แล้วก็ใบมะพร้าวนะคะ แล้วก็ไม้กลัด แล้วก็จะมีใบตองนะคะ ส่วนของใบตองจะมีด้านนอกกับด้านในนะคะ เดี๋ยวเราไปเตรียมส่วนต่างๆ กันได้เลยค่ะ ใบตองนะคะ อันนี้เป็นใบตองด้านในนะคะ เราก็จะตัดประมาณนี้นะคะ ตรงกลาง แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เอาไปเช็ดนะคะ ให้สะอาดนะคะ อันนี้เป็นส่วนทางด้านนอก ก็เหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นใบมะพร้าวนะคะ ถ้าไม่มีใบมะพร้าวหาไม่ได้นะคะ ก็ใช้ใบตองแทนได้นะคะ ก็ตัดประมาณนี้นะคะ แบบนี้นะคะ ส่วนไม้กลัดนะคะ นี่จะใช้ก้านของใบมะพร้าวเมื่อกี้ค่ะ อ่าฮะตัดให้แหลมๆนิดนึงนะคะ ถ้าไม่มีก็ใช้ไม้จิ้มฟันธรรมดานี่ค่ะ ได้เอาประมาณว่ากัดได้ค่ะมะพร้าวนะคะ แล้วก็ขูดแบบนี้นะคะ ใช้มะพร้าวทึนทึกนะคะ ส่วนของไส้นะคะ เราก็ใส่กะทิลงไปหน่อยนึงนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะคะ ใส่มะพร้าวลงไปผัดได้เลยนะคะ นะคะ จนกระทั่งน้ำตาลของเรานี่จะแบบเหนียวนะคะ แล้วก็ เราผัดไปจนกระทั่ง น้ำตาลแล้วก็มะพร้าวของเรานี่เข้ากันแล้วก็เหนียวเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ ใส่ใบเตยลงไปด้วยนะคะ พอเราผัดนะคะ จนกระทั่ง น้ำตาลกับกะทิแห้งงวดไปหมดแล้วแบบนี้นะคะ แบบนี้ใช้ได้แล้วนะคะ เขาก็จะเหนียวนะคะ ดูได้เลยนะ ซึ่งไส้ของเราเขาก็จะโอเคใช้ได้แล้วนะคะ แบบนี้ เดี๋ยวเราปิดไฟแล้วก็รอให้เย็นนะคะ แล้วค่อยมาปั้นเป็นก้อนกลมๆไว้รอส่วนของแป้งนะคะ ส่วนของไส้นะคะ ใบเตยแล้วก็หั่นนะคะ ให้ละเอียดนะคะ จากนั้นเราก็นำมาโขลกหรือไม่ก็ปั่นนะคะ ให้ละเอียด ละเอียดประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปคั้นแล้วก็เอากากมาโขลกใหม่อีกทีนึงนะคะ พอเราได้สีที่เราเข้มพอใจแล้วเราก็มากรองได้เลยนะคะ ถ้าใช้วิธีโขลกก็ประมาณสามรอบนะคะ เตรียมส่วนของแป้งที่เราไว้ใช้ห่อไส้เลยนะคะ แป้งข้าวเหนียวนะคะ ก็ทำหลุมตรงกลางนะคะ ไว้ใส่ น้ำใบเตยนะคะ ใส่น้ำใบเตยลงไปนะคะ อย่าใส่หมดทีเดียวนะคะ เดี๋ยวจะเละซะก่อน ค่อยๆใส่ลงไปนะคะ ถ้าเราอยากจะได้สีเข้มก็ใส่น้ำใบเตยเยอะหน่อยนะคะ ถ้าอยากได้สีอ่อนๆหน่อยก็ใส่น้ำลงไปผสมนะคะ ค่อยๆเติมลงไปทีละนิดนะคะ ถ้าเละไปก็ใส่แป้งเพิ่มนะคะ เรานวดจนกระทั่งแป้งของเราได้ที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปปั้นแล้วก็ใส่ไส้ลงไปเลยนะคะ แป้งสีชมพูของเรานะคะ จากน้ำแดงนะคะ ก็ปั้นเหมือนเดิม เรามาเตรียมส่วนของกะทิกันนะคะ ใส่หัวลงไป จากนั้นก็ใส่น้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็เกลือ ตีให้น้ำตาลทรายละลายก่อนนะคะ จากนั้นก็ใส่แป้งข้าวเจ้าลงไปนะคะ ก็ตีให้เข้ากันเลยค่ะ พอเราตีจนกระทั่งส่วนผสมต่างๆเข้ากันนะคะ เราเอาไปตั้งบนเตาไฟต่อเลยนะคะ ตอนนี้เรานำกะทิเรามาตั้งไฟให้ แล้วก็ต้องกวนไว้ตลอดแบบนี้เลยนะคะ ตอนนี้น้ำกะทิของเรานะคะ เขาก็เริ่มจะจับตัวกันเป็นก้อนแล้วนะคะ กวนอย่าหยุดมือนะคะ แล้วก็กวนให้ถึงก้นหม้อเลยนะคะ จะกวนอยู่ประมาณว่าให้แป้งกับกะทิสุก สุกๆดิบๆอะค่ะอ่าฮะ สุก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ประมาณนั้น ก็หน้ากะทิของเราได้ที่ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ปิดไฟได้เลยนะคะ พอกะทิเราสุกแล้วนะคะ แล้วก็เอาแป้งที่เราปั้นพร้อมกับไส้นะคะ มาใส่ไว้แบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปห่อกันเลยนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ ก็เตรียมนึ่งนะคะ ต้มน้ำให้เดือดนะคะ แล้วก็เอาลังถึงมาใส่นะคะ ใช้เวลานึ่ง สิบห้า นาทีนะคะ ขนมใส่ไส้ของเรานะคะ สุกเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเราเก็บขึ้นมาได้เลยนะคะ ขนมของเรานะคะ ก็เดี๋ยวเรามาแกะดูนะคะ หน้าตา หน้าตาประมาณนี้นะคะ ขนมใส่ไส้ของเราก็จัดใส่จานพร้อมรับประทานนะคะ